สบายดีสบายดีเอฟซีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดทุกทุกคนทีครับมาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะกอเงียบดีตอนนับทุกท่านเข้าสู่ช่องนกน้อยบ้านหน้าเส้นการเส้นคืนนะทุกคนเนาะคลิปนี้ก็เมื่อกี้นี่ได้ยินอันเบ้าคำน้อยว่าเขาไปป้ามแม่หนึงน่งลูกไปป้าก่อนี่เขาไปป้าไปป้าแล้วไตปูก่อนเออทีไปไต่ปูไต่ปูเอาให้แม่คายได้เออ ไดปูมารอมาฮีเดอแม่นอกอีหาไข่เดือคันไดไล่น่ะไข่แดงให้แม่นกกินแดงอ่ะเอาปูนี่โอ้ดิมีแม่มันก่อเออมันปูกําลังไข่กําลังมันไหยเสิร์ฟเอาเขาเป่าเขากตม่เขามีเห็นถ้าฟไฟไหมเขางามนี่บุดี nào tăng vậy à, ăn ăn mà sao Ủa nhưng lại thì không nổi Ừ Hồng vương nằm lâu Lại là áo. Lại cả say xe à, ăn nhai à, nói mình chỉ bị leo cho anh hắn Nói bỏ ไม่คำน้อยเราตักบอไว้คำน้อยตักเลยโอ้ยแม่เห็ดกรได้หูเขาตักเป็นชนิ่หนะเนี่ยชอเลยนดเอ้ยอย่าว่าเราบ้านหูเฮามาฮาก็เป็นคือเราฮะเนี่ยบ้านเฮามาฮากะเห็ดสาเงือกงคือเราะเนี่ย เอาอุ้มก็ยังเอาโทยมาหางเนาะโอ้ได้ขน้อยได้กระเป๋านั้นลูกซ้ํามานี่มาว่าบ่กระเป๋าตัวนั้นน่ะกระเป๋าอันโทรศัพท์อันนั้นของแม่โจเจ้าน่บ่แม่นแม่นบ่มีนกบ่ได้หางน่ะแม่หันแหเอาหื้อเฮาแม่ได้แม่เฒ่าพุ่นแหโอ้กระเป๋าแม่จันดาลีติ แม่อือเฮาแม่แม่หัวหอัพนำเฮอนี่เขาแผ่นะนะเน่เออขอบใจแม่หรออ๋อแล้วได้ซีนได้ปู่ได้ป้ามากก็มาปั้นแม่กินเด้อปั้นแม่เามีนี่กิน ก่อนอีไข่กระแบงให้แม่เขามีหันกินแต่เราจะเอาไปไข่เขาเป็นลูกเขาตรงได้หาเลี้ยงโอเลี้ยงแม่โอกระบายยู่แล้วยังเตะเขากับแม่ก็ต้องได้เบิ้งได้แย่งกันเด้อมากะย่นี้ก็หาฟืนหาลวกหาฟืนไว้ให้แม่ได้ว่าควาน้อยก็ไปเอาฟืนมาป้าไว้นี่ให้แม่มีแต่แม่ไปเอาแม่กระมยอแม่กระเขาแล้วอีแม่กรบ่เมือแม่มือมือโอหาใจกะ <laughs> <S <S ชนีเลยเด็กแล้วเมื่อยคำน้อยมากคำน้อยเป็นรูคำน้อยก็ต้องได้เบิ้งแม่ตอนยูนีเลยเิ็นเราเบรกอ่เจ็เหัวแบบอือ กินแล้ามันก็เจ็บหัวแท้กินแล้าน่ะหมึกคั่มเนี่ยกินได้บ่ต้องกินไล่กินน้อยนึงกินเท่ฮเธอหฮยาแยกเฮแล้วก็โหกินไล่แล้วเขาก็เมาเป็นหิบะเอ้าตักเอาตักเอานี่เลยอ่ะวตัวเองก็ได้ตักเอาคำน้อยตักเอาเอาห่วงยางนั้นคำน้อยเฝ้าเฮาเฝ้าเฮาตักเอาอยู่นี่ตักเอาอยู่นี่ cắt một được, hai mình khát nghìn hai nà, ô khát hai mươi hai nghìn hai mươi hai nghìn hai đuối đuối nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi hai nghìn hai คำน้อยเอาอันเป่าไปเราไปหิม้มเน่ไปทิ้มบ่มีห่วงยางเบื้องเอ้ยนกไปซอกห่วงยางให้กันเด้วยโอเคได้ห่วงยางแล้วแม่ตัก<อ>เลยคำน้อยตักเอาเลยเออแก่นั้นนี่ตักอยู่นี่เลยแม่ตักเอาอันนี้เอ่อตัวนี้เอาก็ปะไว้เี่บตะไว้อันนี้มันคาบไม่ไป มันหยักตักออกมันอันเป้าคัดแล้วครับน้อยแม่นกหาครัน้อยยงไปฮอกซือันอุ้มเขาเขาอีลีได้บ่บ่ได้เนาะอีบ่อันอุ้มบ่แม่นอยู่เฮือนอีลีอยู่เฮือนขอเฮาอันจั่นฮนเอนเนาะอือได้เนาะบ่ได้บ่ได้อ้าวเป็นหยังปไว้ អីប๊ะនេះក៏ប๊ะណាអីយ៉ាអីបែកจักមឺ2មឺងដៃគូឬ3មឺងប៉ៃណាស់ដៃបោះហឹងតែจักប៊ុនដែរអេដៃសោមនេះមិនឃើញលំដូចយោជួយលើយៗដៃគុន ม well e well, ึงไหลแล้วปะได้แล mm ้ว hmm. ต uh ีกินหัวเดียวหรอกได้แล้วได้แล้วได้แล้วเวาววาวในแม่เท่ามีนี่จะได้เวาวแหงได้จากน้อยเพราะว่าเพื่อนหุ่นนวดหูเพื่อนโบได้ยินเหล่านั่นอ่ะได้แล้วได้แล้วทำนี่ยเนี่ยมัน เอาไปไล่มันกินบูมเอิดแล้วมันจีหิ้มไปอยู่ป้าหุ่นคิดบูมเอิดเฮงว่าอันนี้ไปใส่หิ้มหันก่อนขึ้นใบยอดแล้วก็อาห้องใบยอดัขึ้ยคันเห็นมู่เฮาวเหกอเอาห้ามู่เฮาก็ได้กันฮากินนี่นะบ่แม่นว่าตัวเองบ่หันนี่แล้วเอาไปห้ามู่ให้บ่ได้เลยวันนั้นนะตัวเองจีบบูมีอันกินเลยกินเนี่ยตายแล้วบูมีข้าวกินนี้วมันก็ตายแหล อเอกรียมเครื่องต้ายป้ามันจะอยู่มันเนี่ยม่เมามีกอัดไว้ตัวนี้เขาก็เอาไว้นอกเอาตัวนี้นะแม่เอาอันนี้หนปะหันเอาฝ้ามันเออคำน้อยลากไปแม่ได้คำน้อยหันโย่งไปอ อ้าวฝ่างອ้น أ ا. เอาไปอ้าวอ้าวฝ่างั้นอ่ะน่ອเนอือาค่อ,อยค่อยตูดไปอ่ค่อยๆด้วยฝ่ยกลงยุ่งหุมันอีี โอเคได้แล้วบัดเนี่ยได้แล้วอ่าอันนี้อะไรนี่ก่อนเนาะเออคั่นถ้ามันคักแฮ่ว่าคําน้อยยุ่งไปฮกใส่อันไว้ให้สาวลีเลยบึงไปบอกอันนั้นมาก่อนเนาะอ่าเฮาเอาเด้อเครื่องนะเด้อเกือเป็นนัวเอ้ยนกก็สิได้หาบุญมีกลับก่อนมันค่แล้ว บุญมีบุญมีตาเอ๋ยด้ๆเด้อเด้อลูกแม่แม่เบิ้งอันเขาเมตูกันลุกเห็นแม่ก็เม่นปึ๊บยักมาหาหอมเอ็บเขากระไดอย่างเป็นวันนี้แล้วโอ้เขาอย่างน้อยไรเบิ้งยอกเมียวว้า <laughs> ah. Sao đi non lắp Bao khuôn hết nhá bao khuôn Hớt năm Hớt năm Không gì đi Nục Ô Cái tịnh đi nè Ừ Mình tét đi bộ Nè cứ bố hiển bần tét nè Bố bố hoa kìa bố hoa kìa บูฮูอะบูเท้บอูบอันบูอัดนี่นะเออหัวอัดอ่าบูฮูแล้วป่าอยู่นี่บูเอ,อ้ยนอกบูฮูอันคุณแล้วไปยุ่งเอาเขาอยู่เฮือนเม่เทามีหันมาฮอกให้เมทาแพร็ดได้ละกันเอามาไว้เฮือนแถวนี้ได้เด้อไว้กินอยู่อันนั้นให้ เม่ท้ามีเหยู่่หุุนแล้วเต็มอุ้มแล้วแล้วก็ะมาแบ่งให้แม่ท้าเพ์แด่ล้วก็ะไว้เืงนเท่านี้แด่เด้อเราเอยน้อีใดยหาลูกกลับก่อนมันอีข่ําแล้วค่ำแล้วมันขี่รถไปมันอากาศเย็นยันลูกเป็นไข้สับคุณบอกเขาไปป้ายกะติบอกเขาไปป้ายค่ะ เออบวไปกันอันดูนี่บังหาน้องลีก้นส่วนหักอันเด้อมื่อื่นเอ้ยนกกอีเข้ามาเข้ามาแล้วเขาก้นส่วนหักซอยกันเนาะก้นนั่นหักเออก้นนั่นหักเราก็กเอาหักไปว้านหรอก็ะหั่นหักกันหุดมือเสามือแรงมือเสามือแรงหดซอยกันเด้อมันได้มีผักกินผักไข่เฮาขันเฮาเห็ดไรเฮามันเฮาเห็ดไร่เฮาก็มีอันไข่เฮาก็ได้เงินขันเฮาเห็ดน้อยเฮาก็พอแต่ได้กินเท่าเฮาก็ เพราะแต่เฮาบ่ไ hmm. ด uh, uh, mm ้ซ hmm. uh, mm ื้อข้าอืมคั่นเฮาซื้อแล้วเงินเฮาได้เงินมาเฮาก็มีแต่ไปซื้อไปซื้อไปซื้อเฮาบ่ได้จมเงินไว้นะเออคั่นเฮาอันได้เฮ็ดไว้ขายให้เฮาก็กินแดขายแดเฮาก็ได้ทังได้กินทงได้เงินเลยอ่าเป็จะดก็เบิแยงกันเด้อเบิ่งสาลีเบิ่งแม่แนท่นเอ้ยนกกลับก่อน อซอกบึงดูเอ้ยนกกระพหินอาโอเคนะทุกคนเนาะเดี๋ยวสาวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสำหรัคลิปนี้สาวนกขอเก้าคำว่าสบายดี